ตอนนี้มีกฎหมายใหม่นะออกมาที่จีนนะเรื่องของการใช้ซัพพลายเออร์นะใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่จีนแล้วก็กฎหมายฉบับนี้พุ่งตรงไปที่กลุ่มเครื่องจักรกลุ่มรถ EV กลุ่มเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ต้องมีการใช้เทคโนโลยีระดับสูงเนี่ยหันมาใช้เรื่องของซัพพลายเออร์ในประเทศมากขึ้น ก็พูดง่ายก็คือถ้าบริษัทรถพวกนี้จะใช้ชิปนะเพื่อการควบคุมรถอาจจะเป็นรถขับด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะก็กรุณาใช้ชิปในประเทศนะอย่าไปใช้ชิปนอกประเทศ อย่าไปใช้ชิปต่างประเทศนะฮะมีการคุมนะฮะบอกว่าสามารถนำเข้าอุปกรณ์ต่างๆ จากต่างชาติเข้ามาได้ แต่ว่าห้ามเกิน 25%นี่ทุกยี่ห้อจีนที่กำลังจะผลิตรถหลังจากนี้ต้องใช้ไฉเลี่ยวนะถ้าเป็นภาษาจีนเรียกไฉเลี่ยวไฉเลี่ยวคือ material ต่างๆเนี่ยต้องมาจากในประเทศจีน คุณนำเข้าได้ไม่เกิน 25%นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จะถูกจำกัด และจะต้องทำให้สำเร็จภายในปีหน้าแล้วนะครับเอาจริงนะฮะภายในปีหน้าครับปี 2025 จีนจะไม่มีการนำเข้าเกิน 25%ต่อรถ 1 คันอ่ะน่าสนใจมากๆเลยนะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็บังคับใช้ภายในปีหน้าเลย คุณต้องจบภายในปีหน้าคุณไปเคลียร์แหละนะว่าคุณจะต้องสั่งของของใครเอฟเฟกมีเยอะนะครับเราข่าวมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรื่องเอฟเฟกเนี่ยอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะก็ถ้าเรามองข่าวเนี่ยเราก็ต้องมองจากหัวโขนหลายๆหัว ถ้าเรามองจากหมวกที่เป็นฝั่งผู้ผลิตรถในจีนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเราก็ทำตามนะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของตัว aging technology ตัวที่มันเป็นเทคโนโลยีระดับสูงๆหน่อยเนี่ยต้องคุมให้อยู่ภายใน 25%นี้ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะต้องมาซื้อในประเทศนะครับถ้ามองในมุมของการพัฒนาประเทศเนี่ยก็จะเป็นการผลักดันให้ซัพพลายเออร์ในจีนเองต้องพัฒนาตัวเองให้ถึงมาตรฐานก็ต้องทำมาตรฐานนั้นให้ได้ เพราะว่า demand มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเพราะมันถูกบังคับให้เกิด demand ในประเทศ มันจะเกิด opportunity ใหม่ ถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องพุ่งไปหาไอ้ชิ้นส่วนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ยังไม่มีคนทำถ้าคุณไปทำก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ ถ้ามองในมุมของรัฐบาลแน่นอนรัฐบาลต้องการที่จะพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดไม่อยากพึ่งพาต่างชาตินะรัฐบาลจีน มองในมุมของเทสลาบ้างนะฮะรถต่างชาติที่ไปอยู่ในจีน อันนี้มีผลเต็มๆเลยนะ เพราะว่า Tesla เนี่ยมี supply chain ที่ลิงก์กับ global อยู่เยอะนะฮะ แล้วก็พยายามจะไม่ได้พึ่งพากับจีนเยอะอยู่แล้ว คือ Tesla เขาไปพึ่งพาจีนมากมันก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเขาก็แย่นะเขาต้องเหยียบไว้สองข้างด้วย เพราะเขาก็มีตลาดด้านนอกนะเขาต้องขายคนอเมริกันอีก ถ้าเขาไปพึ่งพาที่จีนเยอะก็ไม่ได้ งั้นหมายความว่ารถ Tesla ที่จะผลิตที่จีนเนี่ยต้อง customize ตัวเองนะค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ปัจจุบันเนี่ย Tesla เนี่ยผลิตเองเนี่ยอยู่ประมาณสัก 65%ชิ้นส่วนที่เขาผลิตเอง แต่ว่าไอ้คำว่าผลิตเองเนี่ยมันก็ผลิตบางทีผลิตอยู่นอกประเทศนะแล้วนำเข้ามาเนี่ยมันก็คือนับว่าคุณนำเข้ามันก็ไม่ได้อีก งั้นเทสลามี2 option ครับ คุณก็ต้องมาตั้ง plant เพิ่มในจีนนะเพื่อจะผลิตชิ้นส่วนนั้นๆนะอันนี้ก็ลดลงเม็ดเงินไปจีนก็ได้เปรียบนะได้การสร้างงานได้เศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ก็ต้องหันมาใช้ซัพพลายเออร์ในจีนอันนี้บอกได้เลยว่าเทสลาโดนเต็มๆนะฮะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับตลาด ในจีนมากขึ้นซัพพลายเออร์ต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนมากขึ้น อันนี้ไม่มีในข่าวนะ <laughs> อันนี้คือวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆ อีกมุมที่3นะถ้าเรามองไปเนี่ยก็คือ ซัพพลายนอกประเทศอันนี้ก็เสียวสันหลังวูบวาบเลยนะฮะเพราะว่าจากที่เคยเป็นซัพพลายเออร์ให้กับรถจีนแบบตั้งหลายยี่ห้อมาซื้อเราแต่เราอยู่นอกประเทศไงเรากำลังจะถูกไม่โดนซื้อแล้วนะมันตลาดมันจะ decline แบบชัดเจนมากๆงั้นคุณมี2 option นะบริษัทเหล่านี้คือไปตั้งฐานผลิตในประเทศจีนไปตั้งฐานผลิตในประเทศจีนแล้ว supply รถแบบนี้นะครับประเทศจีนก็มีแต่ได้ก็ได้นะฮะก็จะมีคนตั้งเข้าไปถ้าไม่ได้ถ้าคุณไม่ไปตั้งนะมันก็จะมีคนที่ผลิตแทนคุณนั่นแหละอยู่ในจีนขึ้นมาแทนยกเว้นว่าคุณเป็น aging technology จริงๆคือเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครทำได้เนี่ยก็จะต้องนำเข้าไปนะฮะอันนั้นก็ว่าไปถ้ามั่นใจขนาดนั้นก็อยู่ข้างนอกก็ได้นะครับก็อยู่ในโควต้า 25% ที่รัฐบาลจีนจำกัดเอาไว้เพราะฉะนั้นการ decouple ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นการสู้ที่แบบลง detail เนี่ย ผมเรียกอะไรแบบนี้ว่าลง detail แล้วนะลงรายละเอียดเยอะๆลงแบบไปบอกอุตสาหกรรมนั้นต้องอย่างนี้ไม่เกินเท่านี้คือมันเริ่มเยอะนะมันเริ่มเยอะแม้กระทั่งเนี่ยผมอยู่ที่จีนผมก็มีโอกาสผมทำเครื่องจักรใช่ไหมผมสร้างเครื่องจักรเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย component ต่างๆเนี่ยถ้าผมสั่งในจีนเนี่ยรัฐบาลสนับสนุนมากนะมีการลดหย่อนภาษีคืนให้แต่ว่าถ้าเกิดเราสั่งข้างนอกมาเมื่อไหร่นะเป็นเรื่อง เหมือนจะโดนตรวจสอบเพิ่มเติมนะว่าทำไมมันต้องสั่งนี้ในจีนมันไม่มีหรือไงอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นประมาณนั้นค่อนข้างที่จะลง detail พอสมควรนะครับสำหรับตอนนี้สงครามเรื่องของการค้าเล่าสู่กันฟังครับสำหรับจีนกับสหรัฐอเมริกา